ส่งแผนครับอาจารย์
何？お前はもう死んでいる。
เอามันไปเก็บ
เป็นไงบ้างไอ้โดมแผนที่ส่งอ่ะผ่านปะ
ผ่าน ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
เอ้าทำไมถึงไม่ผ่านนะ
อาจารย์บอกว่ากิจกรรมแต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงผิด เดี๋ยวขอไปถามรุ่นพี่แป๊บ
ขอบคุณครับพี่เว่น เดี๋ยวผมขอไปแก้แผนส่งอาจารย์ก่อน
พี่เว่นครับ ทำไมแผนผมถึงไม่ผ่านกิจกรรมครับ
เนี่ยที่แผนน้องอ่ะมันไม่ผ่านอ่ะเป็นเพราะหนึ่งอ่ะน้องลอกมาจากอินเทอร์เน็ตถ้าน้องลอกมาจากอินเทอร์เน็ตนะอาจารย์ก็จะแบบ
นี่รู้ไหมอาจารย์อ่ะก็ค้นเจอเหมือนกันนะถ้าเจอค้นเจอ
เนี่ยระวังดีๆสองน้องอ่ะลอกกิจกรรมมาจากเพื่อนหรือรุ่นพี่หรือเปล่าเพราะว่าอาจารย์เนี่ยเขาก็ตรวจรุ่นพี่มาเหมือนกันนะอาจารย์ก็จะบอกว่า
นี่กิจกรรมมันคุ้นๆนะเหมือนอาจารย์เคยตรวจเจอของรุ่นพี่มาก่อนเลย
เนี่ยน้องโดนแน่ๆเลยสามน้องอ่ะลอกกิจกรรมตามหนังสือมาหรือเปล่านะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยเขาจะรู้เขาเปิดหนังสือมาทุกเล่มแล้วถ้าหากว่าน้องลอกมาเนี่ยอาจารย์เขาจะให้น้องอ่ะกลับไปทำใหม่แล้วให้น้องอ่ะคิดกิจกรรมขึ้นมาเองและข้อสุดท้ายข้อสำคัญมากๆกิจกรรมของน้องเนี่ยต้องตอบวัตถุประสงค์ให้ได้ว่า K น้องให้เด็กทำอะไร P น้องให้เด็กทำอะไรนะครับผมน้องต้องตอบไปตรงนี้ให้ได้ถ้าหากกิจกรรมที่น้องเขียนมาเนี่ยมันไม่ตอบกับวัตถุประสงค์ของน้องอาจารย์เนี่ยจะโยนของน้องลงน้องเหลืองนะระวังนะ
ขอบคุณมากครับพี่เว่น เดี๋ยวผมไปแก้ส่งอาจารย์ก่อนนะครับ
A few moments later.